ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ ที่เราจะดูในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง 31 วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนย้ายราศีจะส่งผลถึงเรือนชะตาของท่านในเรื่องอะไรบ้าง ก็มีทั้งได้ผลดีแล้วก็ได้ผลเสีย ซึ่งเราก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของดาวในช่วงระยะเวลานี้มาเป็นคำพยากรณ์ ซึ่งการฟังคำพยากรณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านฟังไว้เป็นกลางๆ ฟังแล้วไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะ ว่ามันจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องเสีย เวลาที่เราพยากรณ์ออกไป เราดูเวลาที่ดาวเขาโคจรย้ายเปลี่ยนราศีเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาอะไร ทำมุมถึงเรื่องอะไรนะคะ บางคนพอเราทายออกไปไม่ดีก็รู้สึกไม่สบายใจ วิตกกังวลว่ามันจะมีเรื่องราวไม่ดีที่จะเกิดขึ้น พอเราทายออกไปว่ามีแต่เรื่องดีๆ หลายคนก็จะเรียกว่าดีใจชอบที่เราให้เราทำนายในเรื่องราวแต่เขาเรียกว่าเรื่องราวดีๆ แต่ดาวทุกๆดวงค่ะ เขามีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสีย ขึ้นอยู่กับว่าเขาไปอยู่ในเรือนชะตาอะไร จะส่งผลถึงลัคนาแล้วก็ราศีเราด้านใด เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฟังการพยากรณ์แบบเป็นกลางๆ ฟังแบบไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะนะ เราจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ซึ่งในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาวที่มีความสำคัญกับดวงชะตาของชาว 12 ราศี นั่นก็คือการโคจรย้ายของดาวมฤตยูที่จะโคจรเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศีในวันที่ 7 กรกฎาคมค่ะ ดาวมฤตยูในความหมายของโหราศาสตร์ก็นิยามไว้ว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยู หลายคนพอได้ยินคำนี้ก็ตกใจอีก กลัวอีกนะคะว่าโอ้เดี๋ยวดาวมฤตยูโคจรเข้ามา มันก็มีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีความเครียดวิตกกังวลเกินกว่าเหตุอีก ดาวมฤตยูค่ะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นนักปฏิบัติหรือเขาเรียกว่าเป็นนักปฏิวัตินะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ ในทุกๆเรื่องมันมีทั้งด้านที่ดี ถ้าเราปรับตัวเข้ากับมันได้ แต่มันก็มีทั้งผลเสีย เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกคุ้นชินกับสิ่งเดิมๆ ดาวมฤตยูโคจรเข้ามาอยู่ในภพของการเงินของดวงเมืองแล้วก็ดวงโลก แน่นอนตลอด 7 ปีนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินค่ะ เราจะมาใช้รูปแบบชีวิตแบบเดิมๆ ก็อาจจะไม่ได้ เพราะมฤตยูคือนักปฏิวัติ คือการเปลี่ยนแปลง ดาวมฤตยูเป็นดาวที่ใช้ระยะเวลาถึง 7 ปีในการอยู่ในแต่ละราศี ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ช้า เลยให้ผลในระยะยาวค่ะ ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาว เริ่มต้นกันในวันที่ 7 กรกฎาคม ดาวมฤตยูจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ 12 กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ 14 กรกฎาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ 28 กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ นี่คือการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งดาวที่จะมีการโคจรถึง 2 ครั้งนั่นก็คือดาวพุธนะคะ ที่เขาจะเปลี่ยนราศีถึง 2 ครั้ง มันก็คือเหตุการณ์ปกตินะที่ดาวพุธจะเสิร์ชหรือเรียกว่าดาวโคจรวิปริตส่งผลถึงสภาวะอารมณ์จิตใจคำพูด การเข้าสังคม การติดต่อการสื่อสารการเจรจา การทำธุรกรรมต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็อย่าชะล่าใจ อย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปนะ โดยเฉพาะการโอนเงิน กลโกงต่างๆ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ บางทีมันก็จะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของตัวดาว จะส่งผลในเรื่องราวเกี่ยวกับการพูดการจานะ ต้องระมัดระวังกันให้ดีๆในช่วงระยะเวลานี้ มีสติค่ะนะมีสติก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ เรามาเริ่มต้นกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพมรณะก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยมีความเครียดความกดดัน มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง บางท่านก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะ บางทีเนี่ยพฤติกรรมของดาวก็มีกระแสหรือส่งอิทธิพลถึงพฤติกรรมของมนุษย์เหมือนกัน พอดาวเขาเดินเร็ว การคิดการตัดสินใจของเราก็เร็ว พอดาวเขาอืดๆเฉยๆ ก็ส่งผลถึงพฤติกรรมของตัวเราเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาก็มีความโดดเด่น แต่ว่าก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆตามลักษณะของตัวดาวที่ทำมุมถึงตัวดาวเสาร์ ดาวจันทร์ทำมุมถึงตัวดาวเสาร์มันเป็นดาวคู่ศัตรู ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของปากเสียงนะ กับเขาเรียกว่าคนในที่ทำงาน อาจจะเป็นในลักษณะของงานครอบครัว ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่คนในครอบครัว 2 วันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง บางทีมันก็มีเรื่องราวที่ไม่ดีอะค่ะนะที่จะเกิดขึ้นระมัดระวังนิดนึงแล้วกันในช่วงของ 2 วัน ในวันที่ 3 วันที่ 4 ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานมีโอกาสทิศทางในด้านดี การเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่จะมีจังหวะโอกาส บางท่านก็เป็นช่วงของการเรียนรู้หรือทดลองอะไรใหม่ๆ คืออย่างที่บอกค่ะในช่วงระยะเวลานี้การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ความเป็นไปของสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองก็ทำให้เราปรับตัวอยู่ได้ ในช่วงของ 2 วันนี้งานใหม่ๆจะมีเกิดขึ้นนะ หรือบางท่านก็อาจจะไปจับงานที่แปลกๆนะบางทีก็อาจจะไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก็ลองเรียนรู้กับมันดูค่ะ ในวันที่ 5 วันที่ 6 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้การทำงานต้องระมัดระวัง บางทีอาจจะมีเหตุปัจจัยนะคะนะอาจจะมีเรื่องราวของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เครื่องมือ ตลอดจนงานที่ใช้เรื่องของตัวทักษะการสื่อสาร บางทีอาจจะมีเรื่องราวของคำพูดที่ส่งผลเสีย คือพูดผิดชีวิตเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้จะสังเกตได้นะ คือพูดอะไรไปปุ๊บเนี่ยมันความหมายมันเปลี่ยน มันก็ทำให้จากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องแย่ค่ะ ในวันที่ 7 วันที่ 8 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานจะมีความโดดเด่น โชคลาภจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา แล้วก็โชคลาภต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคนะ หมายถึงจังหวะนี้เจ้าชะตาก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้น ไปสมัครงานไปหางาน หรือทำงานอิสระในช่วงของ2วันนี้งานจะเข้ามานะคะนะ ทั้งคนคู่ครองก็ดี เพศตรงข้ามก็ดี หุ้นส่วนก็ดีก็เกื้อหนุน แล้วก็สนับสนุนตัวเราเช่นเดียวกัน ในวันที่ 7 กรกฎาคม ดาวมฤตยูจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ก็ถือว่าดาวมฤตยูไม่ส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของท่าน ก็คือดาวภัยอาเพศไปอยู่ในภพของความเป็นมรณะก็กลับกลายเป็นให้ผลดี แต่ก็ไม่ได้ว่าให้ผลดีเสมอไป ดาวมฤตยู 7 ปีนี้มันมีอะไรที่จะเกิดขึ้น แต่เราก็จะดูดาวอื่นๆที่เขาจะทำมุมสัมพันธ์กับดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นกลางๆ แต่อย่าไปเรียกว่าชะล่าใจ แต่ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะ ใช้ชีวิตตามปกตินี่ค่ะ ในวันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางของการเงินก็มีเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นในช่วงของการค้าขายการลงทุนการใช้จ่ายเงินช่วงระยะเวลานี้ก็พอหมุนเวียนไปได้ ดาวการเงินก็คือดาวอังคารโคจรอยู่ในภพของความเป็นปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตร เงินที่ได้มาในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะเรียกว่า จับจ่ายใช้สอยไป support คนในครอบครัว support คู่ครองของตัวท่าน หรือได้เงินมาก็ต้องไปร่วมหุ้นลงทุนนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่ากระแสการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตรก็ส่งผลดีในมุมของตัวการเงิน ในวันที่ 12 13 กรกฎาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังนะ การทำงานที่มีบริวารหรือลูกน้อง หรือทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะนะ ปัญหามันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ จุกจิกนะคะนะ บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ละเอียด สติ๊กเกินไป ไปทำงานกับคนที่ไม่ค่อยมีความเป็นระเบียบ มันก็เลยมีความเรียกว่าไม่เข้าใจกันในเรื่องของการสั่งการในเรื่องของการงาน ดาวเขาเรียกว่าดาวสหัชชะเขาอยู่ในภพของความเป็นอริ มันก็จะเป็นปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันในระหว่างเพื่อนร่วมงาน แต่ในช่วงของ2วันนี้มันอาจจะมีประเด็นความเครียดนะคะ ที่จะมามีผลบทบาทในมุมของตัวปัญหา แต่ว่าก็เป็นปัญหาที่แบบท่านคุ้นชินอยู่แล้วแหละ ก็เขาเรียกว่าปรับตัวปรับสภาพกันไป ในวันที่ 12 กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎเป็นภพกรรมะของเจ้าชะตา ดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะและวินาศนะ โคจรเข้ามาอยู่ในภพของตัวการงาน เล็งกับตัวดาวเสาร์ในช่วงนี้เวลานี้เนี่ยค่ะ การงานก็มีผู้ใหญ่นะเข้ามาเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตา นะคะ เพราะว่าดาวพุธก็ให้กำลังในความเป็นสุภะ แต่ว่าการช่วยเหลือในช่วงนี้เวลานี้ก็อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะอิทธิพลของดาววินาศหมายถึงว่ามันก็อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คือไปขอความช่วยเหลืออยู่ที่ 100% อาจจะได้มาแค่ 70 หรือ 60% แค่นั้น ช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้อง เรียกว่าถ้าท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวงานกงสีก็ต้องระมัดระวังการพูดคุยกันติดต่อกันเจรจาค่ะ บางทีมันก็พูดผิดชีวิตเปลี่ยนอะในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะทำงานกับผู้ใหญ่เนี่ยบางทีผู้ใหญ่ก็แข็งท่านก็ไม่ยอมนะคะ มันก็เลยกลายเป็นปัญหา ในวันที่ 14-15 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาความขัดแย้งในมุมของการงานมีเกิดขึ้น แต่ช่วงของ 2 วันนี้อาจจะหนักหน่วงนิดนึงนะคะนะ มีเรื่องราวประเด็นในการโต้เถียงกันก็ใจเย็นๆนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่ 2 วัน ในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวศุกร์นะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุนเป็นภพสุภะ ดาวศุกร์นี่เป็นดาวตนุหรือดาวประจำตัวท่าน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพมรณะ โอเค ดาวออกจากตำแหน่งที่เสียละไปอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นสุภะ ความสุขความสำเร็จโอกาสช่องทางดีๆจะมีเกิดขึ้น มันเป็นช่วงที่ท่านเองต้องแสวงหานะ ดาวเดินหน้าก็หมายถึงเราก็ต้องแสวงหาความสุขของเรา ความสำเร็จของเรา การจะให้คนมาช่วยเหลือเรา เรานั่งอยู่บ้านเฉยๆ ก็ไม่มีใครมาช่วยเราอะค่ะ เราก็ต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่ ในช่วงระยะเวลานี้ใครหางานอยากได้งานทำอยากมีเงิน อยากมีการเปลี่ยนแปลงเข้าหาผู้ใหญ่นะคะนะ โดยเฉพาะในมุมของตัวการงานต้องพยายามสร้างผลงานให้มันเกิดขึ้น กระตือรือร้นนิดนึงนะคะนะ คุณถึงจะได้รับผลดี ดาวศุกร์นะคะจะอยู่ในราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึงวันที่ 8 สิงหาคมค่ะ ในวันที่ 16 17 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะ ในด้านดีเลยก็คือจังหวะทิศทางสิ่งใหม่ๆจะมีเกิดขึ้น โดยเฉพาะงานใหม่ๆ งานที่แบบอาจจะเป็นงานพาร์ทไทม์ก็ได้ หรืองานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ก็ได้ หรือเป็นงานที่ทำงานกับคนกลุ่มใหม่ๆ จะให้ผลดี เป็นช่วงที่ท่านเองต้องปรับตัวค่ะนะในการที่จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราถึงจะได้รับผลดีในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ นะคะ เป็นภพกรรมะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมกับตัวดาวพุธ ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกัน ดาวอาทิตย์ทำมุมเล็งกับตัวดาวเสาร์ที่อยู่ในภพของความเป็นพันธุ อุปสรรคปัญหาความเดือดร้อนในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะทุเลาเบาบางลงไปบ้าง ก็อย่างน้อยผู้ใหญ่ก็ยังให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนท่านนะคะ แต่ก็ยังทิ้งประเด็นของความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปัญหา เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาให้อิทธิพลอยู่แล้วนะคะ ในมุมของเขาเรียกว่าครอบครัว คือบางทีคุณพ่อคุณแม่เราหรือญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นหรือมีความคิดในมุมของเขา บางทีมันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งปัจจุบัน หรือมันอาจจะไม่สอดคล้องกับแนวความคิดเรา มันก็อยู่ที่การเขาเรียกว่า ไกล่เกลี่ยหรือการเป็นตัวกลางนะคะ ใครมาเป็นตัวกลางก็ได้ที่จะลดความเขาเรียกว่า ปัญหาระหว่างท่านกับ คนในครอบครัว ดาวอาทิตย์จะอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคมนะคะ แต่ในด้านดีก็คืองานใหม่ๆจะมีเกิดขึ้นนะเพราะว่าอาทิตย์เป็นภพลาภะงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโชคใหม่ๆจะมีเกิดขึ้น แต่ก็นั่นแหละอิทธิพลของดาวเสาร์ก็ยังส่งกระแสถึงตัวดาวอาทิตย์อยู่นะ บางที ความเป็นครอบครัวเนี่ยมันทำให้ท่านอึดอัดใจทำให้ท่านรู้สึกทำอะไรก็ไม่สะดวกต้องขอความเห็นต้องขอความแนะนำต้องผ่านการดุลพินิจของคนในครอบครัว อันเนี้ยเจ้าชะตาก็ต้องไปปรับนะ ให้มันเข้ากับตัวของท่านนะคะนะ ในวันที่ 18 19 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้การงานต่างๆก็มีโชคค่ะส่วนใหญ่ก็เรียกว่า อุปสรรคหรือปัญหาก็พอที่จะทุเลาเบาบางลงไป เรียกว่าปัญหาที่มีระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงานก็พอที่จะเคลียร์นะ ปรับความเข้าใจกันได้นั่งคุยนั่งเคลียร์กันว่าเราอาจจะคิดแบบนี้เธออาจจะคิดอย่างนั้นเราหาข้อสรุปก็ถือว่าในช่วงของ2วันนี้ทิศทางก็อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ในวันที่ 20 21 22 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคนะคะจะได้จากเขาเรียกว่าคู่ครองคนรักแล้วก็เพศตรงข้าม การงานจะมีความสะดวกราบรื่นค่ะ โดยเฉพาะงานที่เข้าไปติดต่อกับคนต่างเพศเนี่ยจะมีเกณฑ์ทิศทางในด้านดี จะมีการช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุน ในวันที่ 23 24 กรกฎาคม การงานอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ อาจจะทำงานต่างถิ่นต่างที่ แต่ก็จะให้ผลดีคือไปทำงานต่างถิ่นแล้วมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ หรือการที่ งานต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยโดยเฉพาะงานที่มีความเข้าไปติดต่อเกี่ยวกับผู้ใหญ่อะค่ะ คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่เขาจะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนตัวท่าน คือเป็นช่วงที่ไม่ควรจะอยู่นิ่งๆนะ ควรที่จะมี action ควรที่จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงบ้าง ในวันที่ 20 25 26 กรกฎาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะ การงานจะมีจังหวะทิศทางในด้านดี โชคโอกาสใหม่ๆจะมีเกิดขึ้น คนช่วยเหลือคนสนับสนุน แล้วก็เจ้าชะตาเองก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรียกว่าพัฒนาตัวเองก็จะมีจังหวะอะไรดีๆที่จะเข้ามาในช่วงของ2วันนี้ ในวันที่ 27 28 29 กรกฎาคม การงานจะมีความสะดวกราบรื่น โชคการงานจะมีเกิดขึ้น คนช่วยเหลือคนสนับสนุนจะมีเกิดขึ้น อุปสรรคปัญหาความหนักใจในช่วงของ3วันนี้ก็จะทุเลาเบาบางลงไปค่ะ ในวันที่ 28 กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์เป็นภพลาภะโอ้ยิ่งให้ผลดีเลย การติดต่อการสื่อสาร การเจรจาคำพูดจาในช่วงระยะเวลานี้จะให้คุณแล้วก็เกื้อหนุน โดยเฉพาะงานที่เป็นลักษณะตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ งานที่ใช้การติดต่อการสื่อสารเข้าไปพบปะผู้คนเนี่ยจะให้ผลดี ดาวพุธจะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมถึง 20 สิงหาคมค่ะ ในวันที่ 30 31 กรกฎาคม เกณฑ์โชคลาภการงานจะมีเกิดขึ้น การติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีความสะดวกแล้วก็ราบรื่น ส่งผลดีกับดวงชะตาในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลาย ๆ ท่านจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ